สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Black and White กระชายสกัดตราทิปโก้
โอเคครับ และในวันนี้นะครับ Star Drive นะครับ เราอยู่กับ Austin Mini Cooper S เป็นเวอร์ชันพิเศษที่เรียกกันว่า JCW หรือว่า John Cooper Works ครับ ประวัติของ John Cooper Works นะครับ เป็น Tuning Shop ที่ปรับจูนมินิจนกระทั่งโด่งดัง ถูกจับตามองแล้วเข้าไปศึกษาและพูดคุยจากบริษัทของ Austin Mini เลย แล้วก็ดึงเข้ามาเป็น partner ในการที่ทำเวอร์ชันพิเศษ แล้วก็ปรับจูนมินิทุกครั้งมินิที่มีการปรับจูนนะครับ ส่วนมากนะครับ R&D Research and Development ทั้งหมดเนี่ยจะเกิดขึ้นจาก John Cooper Works นี่เองครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องช่วงล่างความเร็วของเครื่องยนต์ หรือว่าทำให้รถมีสมรรถนะดีขึ้น John Cooper Works ทำงานทุกอันที่เป็นงาน High Performance ของรถมินิครับ วันนี้นะครับก็เป็นเวอร์ชันพิเศษใหม่ล่าสุดนะครับหลังคาเป็นสีแดง รถเป็นสีขาวนะครับแล้วก็มีเบรกซิ่งมาด้วย ข้างในนะครับแทบจะไม่มีการปรับไฟฟ้าข้างในเลย โดยเฉพาะตัวเบาะเป็น manual หมดเลย ซึ่งความเป็น manual หลายคนอาจบอกว่าเป็นความโบราณแต่จริงๆแล้วรถสเปครุ่นพิเศษต่างๆ โดยเฉพาะรถยุโรปเนี่ยนะครับ เวอร์ชันพิเศษพิเศษที่เป็นรถสปอร์ตเนี่ยเขาจะไม่เน้นอิเล็กทรอนิกส์ในการปรับเบาะปรับอะไรพวงมาลัยหรืออะไรก็แล้วแต่เขาจะเน้นทุกๆอย่างเป็น manual หมดเลยนะครับ วันนี้ก็ อยากไปทดสอบแล้วครับว่าอาการมันเป็นยังไงบ้าง พื้นฐานในการทดสอบนะครับ เราก็จะเคารพกฎหมายนะครับ วิ่งทดสอบบนถนนคือเหมือนใช้งานทั่วๆไป เพราะว่าเรื่องกำลังนะครับ เรื่องสเปคตัวอย่างมันเป็นสเปคตัวเลขที่กำหนดมาอยู่แล้ว แค่อยากดูว่าความคล่องตัวของตัวรถ แล้วสมรรถนะของ John Cooper Works ตัวนี้มันเป็นยังไงบ้าง ไปกันเลยครับ ว้าว ข้างในนะครับ ก็จะมีlabel ของ John Cooper Works patch อยู่ตามเบาะนะครับ แล้วก็ มีให้เห็นว่ารถรุ่นนี้เป็นรถพิเศษภายในก็เป็นใช้คำว่าเป็น bucket seat เลย แล้วมีการเย็บด้วยผ้า Alcantara ตรงกลางนะครับ แล้วก็เบาะนี่กระชับมากๆ รถมีความเป็นสปอร์ตมากๆครับ แล้วก็ตรง moonroof นี่สามารถเปิดปิดรับแสงได้ด้วย มีแผ่นหลังด้วยนะครับ แล้วก็ข้างใน ค่อนข้าง manual มาก ๆ เลยเบาะเนี่ยนะครับไม่มีปรับไฟฟ้าเลย ไม่ว่าจะเป็นสูงต่ำถอยหน้าถอยหลัง หรือว่าเอนขึ้นเอนลง ทุกอย่างเนี่ยเป็นแบบว่า manual หมดเลย ซึ่งก็ค่อนข้างดีมาก ๆ ตอนนี้ผมปรับเบาะไว้ต่ำสุดให้เหมือนรถแข่งเหมือนรถคาร์ทมากที่สุด feeling ก็ดีครับพวงมาลัยก็ปรับสูงต่ำนะครับ ยกเข้ามาใกล้หรือว่าถอยออกไปได้ ส่วนตัวแล้วผมจะชอบดึงเข้ามาให้ใกล้ที่สุด ประมาณนี้ ก็จริง ๆ รถก็เป็นรถเล็กอะครับเป็นมันจริง ๆ แล้วคือเป็นรถสปอร์ตคันเล็กที่ขับสนุกมาก ๆ เลย 1 คัน ดีไซน์ในรถนะครับก็ตั้งแต่ Mini Cooper Reproduction รุ่นนี้ออกมาเนี่ย รถก็ภายใน ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไร ที่เป็นแบบการเปลี่ยนแปลงหลักๆ ส่วนมากจะยึด pattern แบบนี้มาในทุกๆ รุ่นเลยนะครับ ก็มีเปลี่ยนแปลงพวกเวอร์ชั่นของป้าย แล้วก็บอกสเปคว่ามันเป็น edition อะไรเท่านั้นเอง ก็จริงๆแล้วก็เป็นรถที่เท่นะครับ แล้วก็คนที่ ซื้อ Mini Cooper ต้องเป็นคนที่เป็น FC ของรถจริง ๆ แล้วก็หรือว่ารถลูกค้ากลุ่มใหม่ที่ต้องการความเท่อยากได้ความแตกต่าง เพราะว่า Image ภาพลักษณ์แล้วก็ visual ของรถเนี่ยมันเท่มากๆครับ ตอนนี้อดใจไม่ไหวแล้วครับ ไป test กันดีกว่าครับ ขึ้นชื่อว่ารถมินิก็มันหมายความว่ารถที่มีไซส์มินิกระทัดรัด แล้วก็ใช้งานคล่องตัว โดยเฉพาะน่าจะเป็นในเมืองนะครับ ซึ่งสมรรถนะที่ได้มาของ JCW version หรือว่า John Cooper Works เนี่ยเป็นสมรรถนะของเรื่องความแรงนะครับ ซึ่งอันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วทุกท่านสามารถสัมผัสได้ตั้งแต่ตอนที่เราไปทดลองขับ หรือเราเลือกซื้อแล้วว่าเราต้องการรถที่มันเป็นสเปคนี้มีแรงม้าแบบนี้ มีแรงบิดแบบนี้ มีไซส์เครื่องแบบนี้ วันนี้นะครับก็ John Cooper Works เวอร์ชันคันนี้นะครับเป็น 2024 เวอร์ชันใหม่ล่าสุด รถภายนอกเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็trimming หลังคาขอบกระจก แล้วก็บางจุดเนี่ยเป็นสีแดง เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถแบบสุดๆเลยนะครับ แล้วก็ยังมีล้อที่ล้อกับยางก็เป็นสเปคแบบซิ่งมาเลยนะครับ ภายในรถอย่างที่เรียนให้ทราบตอนแรกนะครับ ภายในเนี่ยจะค่อนข้างเป็น manual หมดเลย ภายในรถเนี่ยมันจะปล่อยให้ manual มากๆเลย เป็นเรื่องอย่างแรกเลย เป็นเรื่องของทำให้รถมันไม่มีน้ำหนักที่ไม่จำเป็นอยู่บนตัวรถนะครับ เพราะว่าเวลาที่มีเรื่องระบบอิเล็กทรอนิกส์และไฟฟ้าเนี่ยมันจะน่าจะต้องมีเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบอิเล็กทรอนิกส์solenoid อะไรเข้ามาพอสมควร เขาก็ต้องการรถคันรุ่นนี้ให้เป็นรถที่เวอร์ชันเหมือนเป็นสปอร์ต ใช้คำว่าเป็นตัวซิ่งก็ไม่ผิดครับ ทางส่วนของภายในนะครับ เรื่องความกว้างขวางก็ตามนั้นเลยครับ ผมสูง100เกือบ184 85นะครับ ก็ยังมีheadroom ยังนั่งสบายอยู่นะครับ แต่ว่าเบาะเนี่ยต้องถอยไปค่อนข้างเยอะ ข้างหลังอาจจะเหลือพื้นที่น้อยมากๆสำหรับ dog seat ที่เป็นเบาะข้างหลังนะฮะก็ใช้คำว่าใช้งานได้ครับอาจจะไม่ใช่เป็นรถที่ต้องบรรทุก เพื่อนๆ หรือคนในครอบครัวมากเท่าไหร่ แต่ก็ถ้าจำเป็นจริงๆก็พอได้ครับ โดยที่เราก็เลื่อนเบาะคนขับเนี่ยมาข้างหน้าเยอะๆ ตอนนี้พื้นที่ที่เราวิ่งอยู่ในเมืองเนี่ยนะครับ เป็นใช้คำว่าในเมืองสุดๆเลย จะมีทั้งการจราจร นะครับ เพื่อนๆที่ใช้ถนนด้วยกันนะครับ pedestrian คือผู้ที่ใช้ถนน คนเดิน เช่นข้ามถนน หรือมอเตอร์ไซค์หรือโอเยอะแยะมาก เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่กำลังสัมผัสคือเรื่องความคล่องตัว เป็นรถที่คล่องตัวมากๆครับแถวนี้ก็จะเป็นทางที่แบบ คนมาช้อปปิ้งมาขายของมา มีกิจกรรมใด ๆ มากมายเลยครับ จริงๆแล้วอันนี้นะครับก็เป็นหนึ่งในแลนด์มาร์คที่สำคัญของกรุงเทพคนมาจากทั่วประเทศเลยมาซื้อของกันนะครับ มันก็จะมีเรื่องรถส่งของรถจอด มีร้านมีเพิงริมถนนมีใด ๆ ซึ่งก็ มันจะทำให้ตรงนี้มันมีความใช้คำว่าเป็นพื้นที่ที่มีชีวิตมาก ๆ เลยนะครับ แล้วก็ มีความแคบนะครับรถก็ต้องค่อนข้างคล่องตัวมากๆเลยที่จะวิ่งแถวนี้นะครับ ไม่เช่นนั้นแล้วคุณจะทำความเร็วอะไรไม่ได้เลย นอกจากจอดแล้วก็แทบจะ เหมือนว่าแทบจะต้องค่อยขยับไปทีละนิดนึง แต่ว่า Cooper S ตัวนี้นะครับ John Cooper Works นี่คล่องตัวมากๆครับ นี่คือขับแบบสบายๆ ไม่ต้องหักพวงมาลัยแบบ โยกหลบอะไรเลยนะครับ ซึ่งถ้าเป็นรถอื่นอาจจะต้องมองหาความคล่องตัวมากกว่านี้นะครับ จริงๆแล้วก็อย่างที่บอกครับความรู้สึกขับมาสักพักนึงแล้วก็ยังเหมือนยัง นั่งอยู่ในพาหนะบางอย่างที่ขับแล้วถึงขับช้าก็ยังรู้สึกสนุกนะครับ รู้สึกว่า มันเป็น vibe เป็น mood ที่ดีในการขับรถครับ เนี่ยครับรถมีความคล่องตัวมากอย่างข้างหน้าเนี่ยนะครับ จอดขนาดหันขึ้นมาเราเหลือเลนเล็กนิดเดียวเลยที่จะต้องไป นะครับ เดี๋ยวเราลองวัดว่าเราจะเข้าไปได้ไหม ซึ่ง รถแถวนี้ถ้าเป็นรถไม่ใหญ่มากจะใช้เวลามากพอสมควร
It's Mia on the mic. อาจดูมันไม่ค่อยใส่ใจแต่จริงๆฉันแค่จะตาย I'm sorry I'm me. I'm sorry I'm me. Sorry. อาจดูมันจะเอาแต่ใจแต่จะหาแบบฉันที่ไหนบอกแล้วไม่มี
ในส่วนของข้อมูลของสมรรถนะของรถนะครับ อย่างแรกเลยที่เห็นความแตกต่างคือเรื่องเกียร์ครับ จากเกียร์ 6 speed automatic ตอนนี้เป็น 8 speed แล้วนะครับ แรงม้าเนี่ยมีอยู่ทั้งหมด 231 แรงม้านะครับ ผมก็ ไม่ได้ลองเค้นสมรรถนะออกมาเยอะมากๆเลย เพราะว่าเรา ทดสอบกันบนพื้นของพื้นถนนหลวงนะครับ มีกฎจราจรมีเพื่อนร่วม ใช้ถนนด้วย แล้วก็เรื่องความปลอดภัยของเราเอง แล้วก็ ทุกๆคนที่อยู่บนถนนกับเรานะครับ ก็ไม่อยากทำอะไรที่มันเสี่ยงเกินไป แล้วก็มันดูไม่เหมาะสมด้วย เพราะว่าเราแค่ หา feeling แล้วก็มาเล่าให้ทุกคนฟังว่า feeling รถมันเป็นยังไงบ้าง แล้วก็สเปครถมันเป็นอะไรบ้างครับ
Just like me อาจดูมันไม่ค่อยใส่ใจแต่จริงๆฉันแค่จะตาย I'm sorry I'm me.
โอ้โห จะบอกเลยนะครับว่า John Cooper Works ตัวนี้นะครับเป็นรถที่ขับสนุกมากๆเลยนะครับ แล้วระบบช่วงล่างนะครับ ความรู้สึกของคนขับเนี่ยเหมือนขับรถแข่งเลยครับ เหมือนขับรถคาร์ทรถแข่งตอบสนองดี พวงมาลัยดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็เรื่องสมรรถนะในการแซง สมรรถนะของเครื่องยนต์ทุกอย่างโอเคหมดเลยครับ ขับเป็นรถที่ขับสนุกมากๆเลย ในอนาคตนะครับรถที่มี label John Cooper Works ทุกรุ่นทุกคันนะครับจะเป็นรถที่สามารถสะสมได้ เพราะฉะนั้นราคาค่าตัวก็เริ่มต้นมาที่ค่อนข้าง สูงนิดนึง แต่สำหรับผู้ที่เห็นคุณค่าและรู้คุณค่าของมันเหมาะกับการซื้อและสะสมมากๆครับ และในช่วงต่อไปนะครับคันโปรดคนดังนะครับ วันนี้จะเป็นศิลปินเป็นดารา หรือเป็นเซเลบท่านใดไปติดตามชมกันเลยครับ